มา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  สบายดีสบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีครับสบายดีสุขสุขคนก็สวัสดีตอน เย็นที่ทุ่งนาบรรยากาศดีๆพี่น้อง น้ำกระล้นสระ สระนี่น้ำอยู่ตลอดปีเด้เต็มสระ กุ้งกุ้งหลาย แต่ไม่แน่ใจเป็นสระนอกครับพวกกับกุ้งหลายคือกันบ่ ว่าเอาไปปล่อยลงหลาย เริ่มมีผือแล้วเพิ่นเอาผือมาปลูกใส่ วันนี้ออกมานาจ้าจะมากินข้าวที่นา กิน หมูกระทะหมากระทุหมูกระทะกับเด็กๆ ต้นอะไรมาปลูกไว้ บรรยากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องไปอาบน้ำก็หนาวหนาว เดี๋ยวมื้ออื่นสางมาอันนี้จังใส่เพิ่นติดกับน้ำอุ่นให้ เพราะมันเริ่มหนาวแล้ว จ้ะ เถียงนาเราก็จะมีต้นตาล เด็กกำลังทำอะไรกิจการ ใหญ่ไวเรียนเอาต้นอันนี้ กะเถียงนาผาสุก เปิดเนี่ย งานแข่งเรือไอ้ซ่ากำลังจะเห็ดหมูกระทะกินจ้า
สบายดีพี่น้อง
นอนบ้านบ่
เมื่อไวแท้
ไปเมื่อ
พออาขา
ซ้ำนี่หมู หมูโลนึงอะ
เป็นไงครับ มือมาเนี่ย
กำลังเตรียมกินหมูกระทะจ้า
อากาศเย็นเนี่ย
อากาศกำลังเริ่มหนาว
หากับคนเขาแล้ว
สี่คน สี่คนไอ้มา
ลืมเอาน้ำมันดำออกมาใส่หมดละ หมดงานเสีย
บันหนาวปานนี้ฝนก็สิตกจุติ
เมื่ออยู่ปากซองนานจนไหลทาง
อ่ะฝนตกโซนพุ่นบ่
มันจะมาหาเฮาไป
จะพอถ่วมคอยอำมาลาบ่จะ
อืม
ผักขะแยงพี่น้องเอาไปอบไว้เอาไปตากไว้
เห็นอยู่หมอออยมา ชื่อ
ตากไว้จังว่า เฮ็ดจังได้จังจะอยู่ได้นานๆ ตากไว้กินยามแลงผักขะแยงแห้งพี่น้อง บ่อึดผักขะแยงนั่นหลายหลายคันอยู่กรุงเทพฯซั่นสิขาย
เป็นสุดเลยสุดแล้ว
สุดเท่าไหร่
สุดละสองร้อย สองร้อย
ได้ยังในสองร้อย
สองร้อยห้าสิบปุ๊บได้
สบัดแพงแท้
เด้ได้ตรงนี้แล้ว
ซื้อหมูโลนึงมากินยังดีกว่า
แค่นี้
หมูโลละร้อย สองร้อยห้าสิบ
ร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบกูซื้อกุ้งโลหนึ่งซื้อหมูมาเพิ่มอีกร้อยหนึ่งก็ได้หมูโลหนึ่ง จะได้หลายกว่า
กุ้งกะทิมันเบิด
นี่สามีแล้ว
ใช่สำได้โลนึงก็สำนั่นแหละ สองร้อยสามสิบ
ธรรมดา
ซื้อกุ้งโลหนึ่ง
ไม่ใช่กับแม่นเบิดบ่แม่นบ่
เด้
เออกระเม็นเบิดเลย
มันที่ เด้ มันที่
เห็ดนางฟ้า
บ่มีเครื่องพับซื้อเอง
อ่ะเขาบ่ได้มีพักใครป่ะ
เอ๊ะเส้น
กำลังเตรียมกินหมูกระทะอยู่จ้าอยู่ทงนา บ่ได้กินโดนได้ได้หมูกระทะ <laughs> โดนโดนกินเทือจะไปดอกค่ะตามคุณทรัพย์ อันนี้ก็ซื้อมาโลเดียว
ดูดี ดูดีห่อใหญ่เลยห่อหนึ่ง
ก็บอก
ห่อใหญ่เสียอีกจะมีแต่บ่ห่อใหญ่
ห่อตัวมันลายด้วย
อีกบดไส้
ก็บ่เป็นห่อตัวนี้เลยบ่
กินกับตีโลด
มันมีสองห่อนะ
นี่ค่ะ กับบรรยากาศหนาวๆที่ทุ่งนาเรา
เอาพ้นที่ตกเขาก็ตก เล่นค้นเข่าว่า
แล้วหมดแล้ว
เห็นบ่
แล้วจะเข่าเคียวแบบนี้ จะเข้ามาปั่นมือเศร้าป่ะ
เรา
ฮะ
มือมั้ย
บอกไปเลย
ก็จะรู้มั้ย
บอกเขาแล้วป่ะ ปืนเศร้าป่ะ
โตบอกคน
อีหยังจะหินลงไปบ่นะ
เปล่า
เทิงบ่มีบ่
บอก
กำลังลงมือกินหมูกระทะกันจ้า สองสี่ห้าหกคนกับเด็กๆ บ่ได้กินดนแล้วจ้ะพี่น้อง นานๆกินที ก็สิมีน้องตีน้องตาแล้วก็แม่น้องตีบ่าวปีศาแล้วก็น้องสาวแม่น้องตีเนาะเพิ่นมาอยู่นำ เพิ่นมาจากกรุงเทพมาอยู่บ้านช่วงนี้พ่อเพิ่นมาดูอาการพ่อ สิ้นเดือนเพิ่นจะสิลงกรุงเทพปกติ ก็อยู่กรุงเทพตลอดแหละหาเงินเก่งเก่งเด้อพี่น้อง มีเงินเก็บเห็นน้อยๆมีเงินเก็บไปเท่าใดแสนเนี่ยนะซื้อให้ซื้อนาไปเท่าใดเด้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ้าน เก่งขนาด ตอนซื้อรถแรกๆก็ยืมเงินเพิ่นแหละมาซื้อยืมเงินน้องสาวแล้วมาซื้อ แสนหนึ่ง แล้วก็เงินตัวเองและเงินเบาปีศาใส่กัน เป็น ก่อนจะได้รถก็ดีแหละ ยืมเงินเพิ่นได้ละจ้ามาซื้อจ้า
บริเอาเห็ดอยู่แม่
ไปซุกมา โอ้ย
สบายดีป่าลุง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีจัง
กินอย่างตะ
เห็ดเรียกเมื่อยอยากอยากกินหมูกระทะพี่น้อง
กินอะไรกินหมูกระทะกัน
เมื่อยเมื่อยคนเข่า
เอ๊ะตาบ่กินบ่
ยืน
กินก่อน
โอ้ยกูเขา
บรรยากาศกำลังค่ำ
มามาพี่ดอกมารุยกินหมูกระทะกันนะจ๊ะ
อากาศกันหนาวๆเนาะหนาวหนาวเย็น
อากาศพอดีงาม
เอาเพิ่มเอามาใส่ละ
พอดีอยู่ม่วน พอดีเย็นพอดีบ่ฮ้อน
อุ้ย เอาไปขี่มาแล้ว
ลูกซีนคือบอกเอาลงมาลวก
เอาลวกเรื่องของเขา
กินกินตากิน กินแซ่บๆ
กินนมก่อน
หมูกระทะกามีหมูมีกุ้งมีปลาหมึก
โอ้ยลวกเองนะ เรากำลังกินกุ้ง
เป็นสูตรเลยนะซื้อเป็นสูตรนะสูตรละสองร้อยกว่าบาท
กุ้ง
ก็ซื้อหมูมาเติมเอา
อืม
สองร้อยห้าสิบบาท
นั่นดีละ
ปดงามหลาย
อืม
อืม
งามเตะสุดยังไม่ละตอนไม่ไล่เต็ม
อืมมันบ่ถึงใส่ซุก บ่วงเราบ่บ่มี
กูเด้อ
ตายแต่หมดงาม
บ่วง
อะกิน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 
รวมให้ทุกคน
เห็ดเค็มนะมันไม่ซุก
งามมาลายมาลุยขาข่อย
มีร้ายอะไร
ซุกไปพอเห็ดเค็มแล้วพอ
ขากล้องเลย ไม่ลดเลยบะ
อยู่ในรถหาบ่เห็น
พอสุกแล้ว
ไม่ลดไงนะ
สุกเลยแม่
เห็น
เอาพ่อ ไปตั้งเห็ดเค็มเลยนะ
เอานี่ไปคนเลย
มันสุกไปบ่ มันสุกไวแท้
นี่นี่ทำสิทำสิ
สุกแล้วตัวเนี่ย ปูฉันสุกแล้วเหรอเนี่ย
กิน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 
ได้ฉันสุกเอาเองเด้อของใคร
เอิ้นป้าลุงมากินน้ำ
ไม่ได้ไปลงกินหมูกระทะ
อืมเพชร
กินกระทะแท้
พระนาเจ้าบ่เพชร
สตาได้บ่กินบ่
บอแจพอ
มาเด้อปลาลูกกินหมูกระทะ
กินมัน
รู้สึกว่าแบบแบบนี้ <laughs> กินข้าวไปบ่อย มีกระทะกินตอนได้หมูกระทะ
อืม ถ้ากินต้นหมอใหม่บ่
อืม
มาได้ไหม
มันกินแล้วแล้วเก็บ
หมอใหม่ไปตะกินนะ อืม ไปหาเลาะกวนมันมาได้อยู่บ่ ขุดมันเอง
มันมันแซงมันออกมันอ่อน
มัน มันอ่อน
มันดำ
มันมัน
มันสี่เหลี่ยม
ทิ้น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 
สามเหลี่ยม
มันเหลี่ยมบ่ บ่ได้จะสิลงกรุงเทพ
คือแค่มาตุน เก็บคนกัน
ว่าสิ้นเดือนเบิ่งเฉพาะ
พอดีสุกแล้วแม่ ขอให้ฉัน กูได้มา
จิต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 
นั่นเอาแน่กว่า
ไฟแห้ง
มันใจกับกุ้ง
ผิดดีกว่า
มันใจกับกุ้งนั่นให้ไม่ถึงนะ
นี่
ทานกันดังกันดุดุ
อย่าปูจู
ผ่านกาดี ขนาดเตาบดีดิ
มา ไอ้เค็มสุกแหละ
ลูกซีนลูกเซินอันพวกปลาหมอกปลาหมึกคือบ่เอาขึ้นมาต้มเลย
พอสุกแล้วเนี่ยพ่อ
แป๊บเดียวก็สุกละเห็ดนะ
มันโตดประจอย อือ
ตูดค่ะ ตูดตูดให้เขา
หืมหืม
มันได้ละกุ้งละ
ยัง มันบตักเอาเลยมันบขีบเอาเองมา ที่โบเป็นอ่ะ
กลับมาเริ่มหนาวเขาหนาวเขา
เริ่มเย็น
กลางคืนหนาวกลางเว้นละร้อนพี่น้อง
เริ่มเย็น
ก็ถือว่าโอเคอากาศกลางเว้นเนี่ย
นี่อะไร
นอนบ่ได้เปิดอย่างก็นอนได้กลางคืนกลางคืนอากาศมันดี
ไฟของมันรถไม้มัน
มาเริ่มบอก
มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามากินหมูกระทะนะจ้าบ่ได้กินดนแล้วนะคะ
มันคือไงมะ
ไฟแห้ง
แซ่บบ่ตะ
มันแดงเลยเหรอ
อืม
พริกนึกว่าเฮ้ย
ทานแดงคักขนาด
อะไร อือหืออือหือผักบุพริก
ที่ให้ลูกเยอะ
มาเด้อทางนั้นนะเด้อ หมอสิใหม่เบิดก่อน
ที่เจนั่นดาว
ก็หมดงามขึ้นหลาย
ไม่ฮะ คือล่ะกินเข้ามาหากะ
ใหม่บ่ได้
ที่นี้ง่ายนะพ่อ ให้มันจุกตรงไหนให้มันกินยังไงนะใส่กินเขาเลย
ยังมันชุบ
ใส่ทานหลายพระพุทธเจ้า
เอาบอสเลยนะ
ที่ใด
แห้งเลยเด้อเบิ่งในเตา
แม่
เตาก็สิรู้ตัก เตาก็จนหมุนไอ้ปุ้ยอยู่ไฟก็แห้งแห้ง
แม่กินแล้วบัดแคลออก
นี่ แกงก็จะกระซีบ
แซ่บได้พอดี
กินจะแขวออก ไวแขวรุดแขวโป่งใหม่
กินจนแขวเหี่ย
โยนขึ้นหลังคาเลย
เป็นแขวเหียนแขวโป่งใหม่หรือแขวเหียน
เอาแค่ควายไปเอาแค่หนูมาวะทีนี้
มองอีก
ว่าคือพวกแลเอาแค่หนูไปเอาแค่ควายมา มาเลยว่าแค่ว
แขวใหญ่ดิ
มันลายเพราะ
แซ่บปะ โอตะ แซ่บปะกุ้งนะ หึ
เอาแขวดูไปเอาแขวคุยก็คืนมา
แซ่บปะ ปากตี อันนี้ก็แขววอกนะ ไปได้กดแขววอกนะ
หลายจนแขวออก
เดี๋ยวคนแขววอกนะ
มันหยำแซ่บผัด
บรรยากาศกินหมูกระทะที่นานะคะ
เอามาใส่
มีการล่างใหม่อีกรอบสองหม้อกระทะกันเนี่ย
มันดังแล้ว
ไฟมันแห้ง
ไปเอง
มันบ่อึดแล้วกันนะ
กินกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนนี่แหละจ้าพี่น้องจ้า
หกคน
พี่จีเนี่ยเป็นยัง
ครอบครัวน้อย
บรรยากาศก็ดีดีพี่ดาวสิฝากบรรยากาศสนีนะจ้าสบายดีจ้าพี่น้อง
สบาย
สบายด
บายบาย
ดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
ี